แต่ว่าอันนี้อยู่เดือนหนึ่งนะครับ พวก decoration นะครับ
ครับผม
โอเคครับอยากให้ช่วยพูดถึงภาพรวมของการจัดงานวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้าง
ทุ่มทุนมาก
งานครบรอบ
ใครจะเริ่มเริ่มมาเลย
ได้ครับก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะที่ได้มาจัดงานพิเศษนะครับ NEKKO X Garfield นะครับณร้าน Holiday Pastry นะฮะซึ่งผมคิดว่า คอนเซ็ปต์ของงานในวันนี้เนี่ยนะครับเราเน้นคำว่า Happy Cat Happy Life นะครับทาง NEKKO เนี่ยเรามีความสุขเสมอที่ได้ส่งมอบอาหารดีๆให้กับน้องแมวนะครับอาหารดีมีคุณภาพนะครับ แล้วก็มาทำคู่กับ Garfield เนี่ยนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของแมวส้มที่มีความสุขมีความสนุกนะครับกินเก่งนะครับและสำคัญที่สุดคือรักเจ้าของนะครับผมคิดว่าทั้งกาฟิลแล้วก็ NEKKO เนี่ยเราแชร์ value ที่เหมือนกันนะครับคือ value ของว่า Family นะฮะในขณะเดียวกันเนี่ย การจัดงานในวันนี้เนี่ยนะครับก็มาจากที่ร้าน Holiday Pastry นะครับซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยมีความเป็น homey มากๆนะครับเหมือนอยู่ในบ้านนะฮะแล้วก็เป็นร้านสวยๆน่ารักนะครับที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นครับ
แล้ววันนี้มีมาร่วมด้วยเป็นไงบ้างครับที่ไปดู
ก็ต้องบอกก่อน ก็นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับที่ NEKKO collab กับน้องมิวกับน้องตุลนะครับ
ครับ
ซึ่งรู้สึกว่าน้องเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น ศิลปินมีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่มีความสามารถที่สำคัญก็คือเป็น pet parents ก็คือเลี้ยงทั้งน้องหมาและน้องแมวด้วยกันทั้งคู่ครับ
ความรู้สึกของสอง
ก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานกันครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ความรู้สึกของสองท่านครับเป็นยังไงบ้างครับมาร่วมงาน
ต้องบอกว่าดีใจมากๆครับ ก็เหมือนตัวคอนเซปต์งาน Happy Cat Happy Life เนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นแก่นที่ดีมากๆในการใช้ชีวิตของทั้งเจ้าของ แล้วก็สัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็ตามครับ ซึ่งเราสองคนก็เป็น Pet Parents อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็รู้สึกว่าเหมือนเรามีลูกคนหนึ่งที่ต้องคอยเลี้ยงดูเขา แล้วเขาทำให้เรามีความสุขตอบรับกลับมาเหมือนกัน
ครับเราก็มาจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกของเราเสมออะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ด้วยงานที่จัดแล้วแบบมีงาน art เข้ามาแบบ collab ด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็น installation เป็น collaboration ที่แบบดึงความสนใจทั้งคนที่เป็น pet parents ด้วยแล้วก็บุคคลทั่วไปที่แบบว่าเข้ามาแล้วก็สามารถแชร์ moment น่ารักน่ารักนี้ได้ด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมซึ่งจริงๆตัวตุลเนี่ยเป็นพ่อแมวอยู่แล้วครับผมแล้วก็ทุกวันนี้ก็ตลาดเหมือนสัตว์เลี้ยงคนก็มีสัตว์เลี้ยงเป็นเหมือนเป็นลูกเป็นบุคคลในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเราเป็น real user แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับ NEKKO ครับ
ปกติแล้วเราเลือกอาหารน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยเราเลือกจากอะไรดูจากอะไร
โหต้องบอกว่าแมวแต่ละตัวบุคลิกแล้วก็ความชอบเนี่ยแตกต่างกันเลยครับผมแมวผมมี2ตัวตัวหนึ่งก็จะเลือกแบบชอบกินอาหารเม็ดแต่อีกตัวหนึ่งอ่ะคือกินอาหารเปียกอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องเลือกจริงๆหนึ่งก็คือวัตถุดิบคุณภาพเนี่ยต้องมาก่อนครับผมเราศึกษาแม้กระทั่งว่าหลังซองเนี่ยเขาประกอบด้วยอะไรบ้างโปรตีนกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยครับผมเราก็จะเลือกแบบเฉพาะตัวที่พรีเมียมเนื่องจากเราอ่ะอยากให้เขาสุขภาพดีในระยะยาวเป็นการป้องกันแบบ holistic ก็คือแบบครอบคลุมทุกด้านทั้งสุขภาพทั้งอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยครับผมให้เขาอยู่ไปกับเราได้นานที่สุดครับ
ครับเลือกอาหารแมวให้น้องยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าเพิ่มเติมจากที่ตุลเล่ามานะครับอีกอย่างหนึ่งคือเรื่อง behavior ของตัวสัตว์เลี้ยงด้วยครับทั้งหมาทั้งแมวแล้วก็สัตว์เลี้ยงอื่นเนี่ยต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วเราปรึกษาแพทย์มาว่า 1 2 3 4 5 ควรจะต้องทำยังไงบ้าง แต่พอเอามาใช้กับจริง ๆ ความ practical ที่มันเกิดขึ้นตัวสัตว์เลี้ยงเราจริงๆเนี่ยบางทีน้องอาจจะไม่ชอบทานก็ได้
อ่า
คุณหมอบอกว่าให้ทาน A แต่น้องอาจจะรู้สึกว่าอยากทาน B มากกว่าทีนี้เราเลยต้องเอา2คอนเซปต์นี้เนี่ยมาผสมกัน เพื่อให้น้องสามารถทานได้แล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยครับผม
ถามทางนิโกะครับก้าวต่อไปครับหรือว่าแคมเปญที่จะมีต่อไปของทางนิโกะครับมีอะไรบ้างครับ
ได้ครับ คือทาง NEKKO เนี่ยเรามีความภูมิใจนะฮะที่เป็นอาหารแมวแบบเปียกอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ แล้วเราก็มีความตั้งใจที่จะพัฒนาสินค้าดีๆ ต่อไปในอนาคตนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยเราก็ทำงานร่วมกับบริษัทชั้นนำนะฮะอย่าง C Value นะครับที่เขามีศูนย์ Pet Wellness Center นะครับที่ใช้ในการทดสอบอาหารนะครับ ฉะนั้น ทุกสูตรอาหารของ NEKKO เนี่ยต้องผ่านการทดสอบอย่างเข้มงวดนะครับจากศูนย์ Pet Wellness Center ของเรานะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย ต้องบอกว่าทาง NEKKO เนี่ยเราก็เป็นเจ้าพ่อนะครับแคมเปญดีๆ ที่คืนกำไรให้กับผู้เลี้ยงให้กับคอน sumer ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ อย่างทุกๆปีเนี่ยเรามีแคมเปญจับทองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีการจับทองช่วงประมาณเดือนนี้แหละเดือนกรกฎาคมนะครับ
เดือนนี้แหละ
แล้วก็ช่วงปลายปีเนี่ยเราจะมีExclusive Event สุดพิเศษนะครับ พา แฟนคลับผู้โชคดีไปท่องเที่ยวนะครับกับพรีเซนเตอร์ของเรานะครับครับผม
ครับสุดท้ายให้ฝากแบรนด์นิโกะหน่อยครับ
ครับก็แบรนด์ NEKKO นะครับอย่างที่บอกนะครับเป็นแบรนด์อาหารแมวอันดับหนึ่งนะครับที่อยู่ในใจของคอน sumer ตลอด 12 ปีที่ผ่านมานะครับแล้วเราก็สัญญาว่านะครับจะทำสินค้าทำผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ NEKKO เนี่ยนะครับให้มีคุณภาพที่สูงนะครับตอบโจทย์น้องแมวในทุกช่วงวัยนะครับแล้วก็รวมถึง เราจะมีสินค้าเจ๋งๆดีๆนะครับที่จะออกมาในปีถัดไปด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ